सकारना पि पोचयामि इनिना सकारेण खामापि पोचयामिहंसम्भासम्भुतो भगवा พุทธ <us> ังภักวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภักวัตตาธัมโมธัมมังนมัสสามิสุปิปันโนภัวตโตสาวกสังโฆสังฆังนมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรนังขจามิธรรมังสรนังขจามิสังฆังสรนังขจามิทุติยัมติพุทธังสรนังขจามิทุติยัมติธรรมังสรนังขจามิทุติยัมติสังฆังสรนังขจามิ තාතෙ යම්බේ කොටන්සරණංකචානේ තාතෙ යම්බේ තමාන්සරණංකචාමේ තාතේ යම්බේ සංකන්සරදංකචාමේ ඉතිපිසෝපකවා ආරහන් සම්බාසම්බුතෝ เวชจารณาสัมปันโสุขโตโลกเวทตอานุตตรโอเรสธรรมาสาราเทสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะวะเิสวาาตตภะวะตาธรรม。 Sa-ng-gi-ti-ko, a ko e e-hi-pan-si-ko, Ko-pa-na-gi-ko, tang ve Su-pa-ti-pa-no, no pa ka wa sa-wa-ka-san-ko, U-chu-pa-ti-pa-no, no sa wa ko ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถ a ปุริสาุคลเอสาภควะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโย ठिनयो अञ्जले करणीयो आहुत्तरम् पुण्यखेतम् हो सहा उचिवो नेन्दो दान्ते भे जय मङ्गला rarekamak yo wa citasa parating kor pan rawwakka makamata akan kan di Sultan tauwitina cita mudinndoatancassa waktu

อตันเตจสาภาวะตุเมชยามังคลานิโอเคตะคาคามเทหาทัสุทารุนตังทาวันเตโยสนาปังกุลิมาละวันตังเอเทเบสังคตามโนจิตวามุนิ

กาทานตาพุจัังเวิพุธงมะฮิตเตงโกนเตนะเถระปุจชเคนะธัพปัญญาตอเยโทปะเถสเวทนาชิตตวามุเดนโทตันเตชสาภาวัตุเมชยะมังคะลาเนีโทคาหะเถะเถพุชเคนะสุธาตหาธา พรามังเวโซเดชติเมติภะกาภิธานังยานาคาเทนาเวเทนาชิตตวามุเดนโตตานเตจัสสภวะตุเมชยมังคะลาเนเอตาเปโตรชัยยมังคลาอัตกาทาโยวาจโนเดนะเทเนสารเตมัต तान् ते हितवानने कविविधानि चुपाधवानि मोखां सुखाम् अधिकमय มหาการุณยโกนาถวิตายาสาพปานินางปูเรตวาปารมีสาพาปตอสัมโพทิมุตตมาเกเตนะสัจาวาเชนะโหตุเมชยามังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังกยา นางนันเทวัตโนเอวังอาหังวิโยโหอมวิทยาสุทยาังคะเลอปราชิตตปันนังเกษเสสปตะวิโคคะเลอภิเสเกสะาพโพธานาคการปะ ตอาภัมตนทเสุนักาตังสุมังลังสปะปาตังโสโหเทตังโสฆโนสโมโหตจอจโสเยนทังปรมัจจาเรโสปตาเขนากายกรรมวานจกรรมวังปทาเขนางปทาเขนางมโนกรรมวังปาิเเต

ภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพาเทวตาสัพพอธานุภาเวนัสธาโสเถภวันตุเมภวะตุสัพมังคลังรักขันตุสัพาเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสเถภวันตุเม่ วะตุสาพพมาคลามราคันตุสามพระเทวตาสามพระสมัมคานุภาเวนส,สัทธาโสเถภาวันตุเมบทสวดพระคาถาชินบัญชร ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสาจสัพังรสังเยปิเวสุนราสัพพตาธรรการทยโภตตาอัตเวสตินายกาสสเพปเตนติตาไมหังมาตะเก ตัวไมหัางตัโต่อธรรมโมวิโลจะเนสรกุเตียนทีตัไมหังโุเรสาภคุตาการหะทะเยเมอนุรถตัสารีโตโตจะทางทิเนกนันโยเป็นภา สเมงโมคาลานุจวามะกเกนาคิเนสวนเนมหาอาโงกานันทาราโรกาสะโปจะมหานาโมอุปาสงวามาโสตะเกเกสันเต ภาคัสเมกสริโยวะปภังการรนเสนดอนเสรสามปานโนโซพิตตโมนิโงทาวโกมารคาสะปะเถรโรมาเฮสิเนตาวาทะโกโซไมหังวะทั้ jang pa te tha sikuna karo pon no angulima ro ja upari nanta sewa de tera me cha ta nar te tera karma se sa se te mah ra vichita na sa ha tera cetawan do do rasa charanta serate je nang kamang kesusanti daratana kuraton asita kile metason takang acakang bacato kasewa me angkulimala kang karna अपरेतान च आतानातियसोत्तकं आकाशे च तनान् तासि शेषापाकारसंदिताचिना I'm a man ธาสัมปวตปัญชเรชินปัญชระมาชามิวิารันตังมาเฮตเลสทาปาเลตุมังสาเพเตมาหาปุริสาสภาเอเจวันโตสโคโตสุราโคชินานุภาเวนเชตุปาเทวธธามานุ เวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสะตามานุภาวะปาริโตจาราเมชนาปัญชรเอบทแผ่เมตตาให้สรรพสัต ตาเปี้ยสัตตาตาทั้งหลายที่เป็นเมื่อนุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุจงเป็นสุ ส่วนกุศลนเจดามีมาตาปิตุนังโหตุสุวิทาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสัมเ็จแก่มาดาปิยาของพระพุทธเจ้าขอให้มาดาปิยาของพระพุทธเจ้ามีความสุขเจดามียาตินังโหตุสุวิตา นต้องสำเร็จแก่ยาทั้งหลายของข้าพจ้า สัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขีทางสัพเพเปตานุโมตุสุขิีางโมตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข ยิ่งทำสัพเพริยนั้นโหตุสุดาโมตุสัพเพเรีขอส่วนนูนี้ตรงสำเนก